อาจารย์ช่างพรครับ เนี่ยมีดมีดที่หนึ่งได้เนี่ยต้นต้นที่ อ่า ลงรีวิวให้เบิ่งเด้อครับนี่ต้นเห็นมันมีดที่หนึ่งได้ผมเอาไปสั่งแล้วเมื่อวานนี่สุดแรกนะ เนี่ยยังหยดอยู่ครับนี่ โอ้ยผมกินตั้งแต่ แต่เนี่ยต้นนี้มันพอดีตีสี่ตีสี่ ครับ ต้นที่เพิ่นว่าตายนั่นแหละพี่น้องเฮา <laughs> มื้อนี้ อาจารย์มื้อนี้ โทรมาหาผม ผมบ่ได้รับดอกผมเห็นเอ้ไผน้อผมก็สงสัยที่สั่งไว้เถื่อมีคนโทร มาเนาะ ผมก็เลยโทรกลับโอ้ถามอยู่สามสี่ข้อถามเป็นไรบ่เป็นต้นใส่ขนาดใดได้จังใดแต่ละเจ็ดมีดแปดมีดเนี่ยก็สอถามเป็นข้อคอไปตอบชัดเจนบอกร้อยเปอร์เซ็นต์มาเลยมาหาเพิ่นว่าเพิ่นสิมามาเล่นน้ำอยู่เพิ่นว่า อยู่แถวโคกกงนี่ว้าผมก็ยังว่า เออยินดีครับยินดีว่าซั่นน่ะ <laughs> คนแรกเด้อเนี่ย <laughs> ครับครับรายงานซ้ำนี้ซะก่อนมื้อนี้